วันนี้เราจะออกไปไหนคะ
ไปสนาม
ไปไหนคะ
ไปสนามไปสนามแข่งวิ่ง
อ่าไปสนาม ครับไปแข่งวิ่งไปเตรียมซ้อมใช่ไหมคะ กีฬาใช่ไหมคะ
ไปเล่นน้ำนั่นก่อน ไปเล่นดินก่อน
ไม่ใช่ค่ะ เราไปซ้อมกีฬาเลยค่ะนะคะ
ช่องเกียร์อย่างนี้น่ะ
ใช่เขาที่ระวังไปใช่ไหมคะกิติการ
ใช่ครับ
แต่เราต้องดูแลตัวเองนะคะหนึ่งก่อนที่จะข้ามถนนต้องดูด้วยนะคะว่ามีรถหรือเปล่า ถ้ามีคนแปลกหน้าไปกับเขาได้ไหม
ไม่ได้
อ่าต้องระมัดระวังตัวเอง อะไรที่เป็นของตัวเองเอากลับมาด้วย อย่างเช่นอะไรเอ่ย
ไปชนะแล้ว
อ้าวรองเท้าเอาไปทิ้งไว้สนามเด็กเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่าทิ้งไว้
เพราะว่ามันมีฟ้าไปชนะ
อะไรนะคะ
เพราะว่ามันมีฟ้าไปชนะมันมีดิ
อ๋อรถเต็กอ่า
น
ต้องเอามาคืนของใช้ของตัวเองต้องเอากลับมาคืนด้วย understand understand อ่า เดี๋ยวรอน้องก่อนน้องใส่รองเท้ายังไม่ได้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ กฎกติกา
ให้ไปมองเสร็จก่อน
อ่าปิงปองเสร็จแล้วครับ Are you ready?
Fighting, fighting, fighting.
อ่าเสร็จแล้วปิงปองเสร็จแล้วตบมือให้ปิงปองหน่อยค่ะ โอเค Are you ready?
Fighting, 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 fighting.
อ่า ไป เราไปสนามกัน